สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่อง New สายเขียว Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมา พามาอัปเดตกับโรงเรือนปลูกต้นไม้ของผมนะครับว่า วันนี้ ผมจะทำอะไรบ้างนะครับก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งที่ผมได้กลับมา เสริมต่อเติมโรงเรือนครับจาก EP ที่แล้วนะครับผม ไปดูกันเลยครับผมครับ มาครับ ก็เบื้องต้นเลยครับก็จะมีเป็นตัวนี้ครับที่ผมให้ช่างมาออกช่วงเช้านะครับผมก็จะมีเป็นโครงเหล็กง่ายๆเลยผมซื้อ ตัวเหล็กกล่องนะครับ1นิ้วนะครับเพิ่มมาอีก4เส้นนะครับผมในการทำ ชั้นวางนะครับก็ ตัวชั้นวางนะครับผมก็จะทำเป็น สองฝั่งครับ ล้อมรอบหมดเลยครับผมแล้วก็ การทำเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะเพราะว่าช่างเขาค่อนข้างมาเช้าครับผมครับก็มาช่วยเขาด้วยมาสั่งของด้วยนะครับผมก็ทำง่ายๆครับออกติดกับเสานะครับแล้วก็มีตัวเสาค้ำตัวนี้ครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับผมครับ แล้วก็ ตัวนี้ที่ผมเอามาปูไว้นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาจากทางเน็ตนะครับก็48แผ่น นะครับตกอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับผม อันนี้เอามาวางทาบไว้เฉยๆก่อนนะครับมาวัดขนาดมาวัด จำนวนดูว่าขาดเหลือเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวผมต้องทาสีอีกนะครับเพื่อป้องกันสนิมนะครับกับเหล็กตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อปูนมาลูกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ อิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อกตัวแดงๆเล็กๆนะครับจำนวน36 ชิ้นนะครับก็ตกชิ้นละ1.20 บาทนะครับในการมาต่อมาเทปูนต่อเสาขึ้นมาเพื่อ ป้องกันสนิมยืดอายุการใช้งานของเสานะครับผมครับก็วิธีการเทปูนนี้ก็ ง่ายๆเลยเพราะว่าผมก็ไม่เคยผ่านงานปูนมาก่อนนะครับก็ทำแบบง่ายๆเทไปแล้วก็เอาอิฐบล็อกครับ เสียบลงไป ในรอบเสาเลยครับก็ง่ายๆครับสำหรับ พี่ๆน้าๆนะครับที่ ไม่เก่งงานปูนเหมือนผมนะครับก็สามารถนำไปดัดแปลงนำไปใช้ได้นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆเลยครับผมเนาะส่วนการอัปเดตโรงเรียนของผมนะครับในอาทิตย์นี้ครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันหยุดหน้านะครับเดี๋ยว ผมต่อเติมอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวผมก็จะกลับมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามครับช่อง New สายเขียว Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ